W31 นะคะ รหัส CF ของเขาคือ W31 สำหรับตัวนี้ฐานกระเป๋าอยู่ที่ 8.2 นิ้วค่ะ ความสูงค่ะอยู่ที่ 4 นิ้วเต็มค่ะ งานซิปรอบหรู กัญญาจะให้ดูงานหนังคือสวยมาก CCO เนื้อเงาทั้งใบค่ะ ตัวนี้ความยาวนะคะอยู่ที่ 8.2 เนาะวัดฐานอย่างเงี้ยได้ยาว 8.2 ช่องใช้งานหลักของเขาจะอยู่ที่ 7 นิ้วครึ่ง ตัวนี้จะเป็นงานซ่อนซิปเอาไว้อยู่ด้านใน เวลาที่คุณพี่ถือขึ้นมาแบบนี้มันจะหรูมาก ถือเดียวๆใบเดียวคือหรูสวยมากนะคะ ด้านหน้าโลโก้ของเขาจะเป็นโลโก้สีทองเงาแบบนี้ค่ะ ซิปสีทองเงานะคะ ช่องใช้งานกว้างมากกัญญาให้ดูคุณพี่กางได้กว้างแบบนี้เลย ปากกระเป๋าคือกางได้กว้างแบบ 4-5 นิ้วกัญญาขออนุญาตวัดให้ดู คุณพี่ กว้าง7 นิ้ว กางได้กว้าง 7 นิ้ว แปลว่าแต่ละช่องเนี่ย 1 นิ้วครึ่ง 1 นิ้วครึ่ง 1 นิ้วครึ่งทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณพี่หาของง่าย ใส่ของสะดวก หยิบการ์ดสบายค่ะสำหรับ4การ์ดค่ะ ด้านหน้า 4 การ์ดด้านหลังนะคะ ช่องพนังซ้ายขวาค่ะคุณพี่ใส่ได้ 8 การ์ด ช่องธนบัตร 4 ช่อง ใส่แบงค์พันได้เต็มความยาวทุกช่อง ซิปตรงกลาง 1 เส้นค่ะคุณพี่ รหัส W31 ตามด้วยแดงค่ะ ใบนี้แดง สีแดงของเขาจะเป็นแดงเลือดนกนะ ไม่ใช่แดงสดแปรดๆนะคะ ตัวนี้คือแดงแบบหรูมาก แดงเข้มนะคะ W31 แดงค่ะ ตามด้วย W31 ดำค่ะคุณพี่ ตัวนี้ดำนะ แล้วก็ด้านในกัญญาให้ดูอีกหนึ่งรอบ ด้านในตัวนี้กัญญาลืมบอก เป็นงานหนังแท้ทั้งแผ่น หนังวัวแท้ทั้งแผ่น เพราะฉะนั้นอายุการใช้งานคือยาวมากค่ะคุณพี่ W31 ม่วงนะคะ ใบนี้ม่วงนะคะ ตามด้วยสีสุดท้ายค่ะ W31 แทนค่ะ สีน้ำตาลทอง